เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสาม นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ ห้าสิบสี่ ซึ่งปีนี้สภากาชาดไทย และคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด Shop the World at the Diplomatic Red Cross Bazaar นำสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกจากสถานทูตกว่า ห้าสิบ ประเทศมาร่วมออกร้านโดยมีราชอาณาจักรกัมพูชาเข้าร่วมเป็นครั้งแรก เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จึงจำหน่ายในรูปแบบไฮบริดขึ้นเป็นครั้งแรก ที่ผสมผสานระหว่างงาน on ground และออนไลน์ เปิดโอกาสให้เข้าถึง และมีส่วนร่วมกับงานได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี ซี เรดครอสบาซาร์ ดอท คอม ทั้งการจำหน่ายสินค้า โดยสามารถเลือกบริการจัดส่งแบบ Pick and Pack หรือบริการหยิบสินค้าจากร้านค้าภายในงาน และส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด หรือเลือกบริการจัดส่งแบบ Pick Up หรือการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์ และมารับสินค้าด้วยตัวเองที่หน้างาน การจำหน่ายสลากคณะภริยาทูต ชมไลฟ์ ศิลปะการแสดงนานาชาติ และร่วมบริจาคสนับสนุนสภากาชาดไทยผ่านโครงการต่างๆ ส่วนกิจกรรม on ground ที่ชั้น ห้า Royal Paragon Hall สามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์คุณภาพพื้นเมืองที่หาชมและหาซื้อได้ยาก โดยมีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีระบบการจัดคิวด้วยแอปพลิเคชัน เพื่ออำนวยความสะดวกและลดความหนาแน่นในการเข้าพื้นที่ รายได้จากการจัดงานจะนำไปช่วยเหลือเด็กสตรี ผู้พิการ ผู้สูงอายุในพื้นที่ชนบท และผู้ขาดโอกาสในด้านต่างๆ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสภากาชาดไทยต่อไป